วันนี้พบกับกุ้งอีกแล้วนะคะ และกุ้งก็มาพร้อม Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายของ Vios เลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปโฉมข้างนอกกันดีกว่า ตัวไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟหรี่แบบ แอล อี ดี เลยนะคะ ตัวนี้มีไฟหรี่แบบ Lightning Time ใช่ไหม ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยเนาะ ตัวโลโก้อะมันก็จะตัดตัวตรงนี้ขอบโครเมียมดำปะอยู่แล้วนะคะ ส่วนกระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายของ Vios เลยก็ว่าได้นะ ตัว Vios คัน หนึ่งจุดห้า มิดคันนี้นะคะ ตัวแม็กจะมาเป็นขอบ สิบห้า นะคะ ลูกค้า แม็กเป็นสี hyper เลยนะคะ เป็นยางใหม่ด้วยเนาะ ตัวนี้ ส่วนกระจกมองข้างมาพร้อมไฟไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้าตัวนี้เนาะ ส่วนกันทรงกันสาดก็คือมีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังดีกว่า ข้างหลังของ Vios คันนี้นะคะ ตัวไฟท้ายมันก็เป็นแบบ แอล อี ดี แอล อี ดี เนาะ แล้วก็มีกล้องส่องถอยมาให้ด้วยนะคะ เนาะ ตัวนี้มีหางฉลามมาให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหน สำหรับภายในของ Vios ตัวมิดคันนี้นะคะ พวงมาลัยก็มาแบบมัลติฟังก์ชันกันเลยนะคะ ส่วนจอ จอนี้ก็จะเป็น หกจุดห้า นิ้วนะคะ เป็นต่อเป็นจอของ Toyota เลยนะคะ มีกล้องส่องถอยด้วยเนาะ ส่วนแอร์ตัวนี้จะเป็นปรับเป็นออโต้เลยอัตโนมัติเนาะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ เบรกมือก็เป็นธรรมดาอยู่เนาะ ส่วนเบาะภายในก็จะเป็นสีดำ ทูโทนน่าจะเป็นสีชมพูไหม ในกล้องเห็นสีชมพูไหม อ่ะ มันจะเป็นตัดสีชมพูนะคะ ลูกค้าจะเป็นข้างๆด้วยตรงนี้ด้วยเนาะ แล้วก็ข้างๆแค่นั้นเอง ส่วนเดี๋ยวไปดูข้างหลังอันดีกว่าว่าจะใหญ่แค่ไหนเนาะ สำหรับข้างหลังโดยสารนะคะ ก็คือจะกว้างขวางมากๆเลย ส่วนเบาะนี่ก็คือจะเต่งจะตึงมากๆเลยตัวนี้นะคะ แต่ถามว่าภายในใหญ่ไหมภายในใหญ่นะคะ เหมาะสำหรับคนที่งบน้อยเนาะ อยากได้รถเก๋งสักคันก็คันนี้ได้นะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาโปรโมชั่นคร่าวๆกันดีกว่า สำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ ราคาอยู่แค่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้ได้ของแถมสูงสุดถึง สิบ รายการ และได้แถมเป็นประกันเกียร์เครื่องยนต์สูงสุดถึง สอง ปี สำหรับใครสนใจทักแชทเข้ามาได้นะคะ